Diamond ก็คือสองร้อยกล่องถูกแล้วนะฮะ ก็เท่ากับ แปดพัน พี วี นี่ นะ
ต้อง Blue Diamond
อันนี้ Diamond Blue Diamond อันนี้เอาแผนหลักก่อนแผนหลักของเขาก่อน ก็ใช้ทั้งหมดสามร้อยกล่อง นะครับ เท่าไหร่ก็หมื่นสองพัน พี วี อันนี้คือปกติแผนเป็นอย่างนี้ ทีนี้ คือเรียงฮะ เดี๋ยวค่อยทำทีนี้เวลาเราจะทำเนี่ยเราไม่ต้องใช้เราไม่ต้องเดิน step นี้เราเปิดตรงนี้เลยปึ้ง เสร็จปุ๊บพาร์ทปุ๊บขึ้นนี่เลยไม่ต้องไปมัวผ่าน Gold ผ่าน Diamond อยู่เสียเวลาเรา พาร์ทขึ้นมาตรงนี้เลยซึ่งตอนนี้การขึ้นตรงนี้ ใช้เพียง สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนเท่านั้น แต่มีเทคนิคในการทำงานเพิ่ม เดี๋ยวแนะนำให้ตอนท้ายดูแผนก่อนนะ เสร็จแล้วนี่คือ ตำแหน่งที่ระบุว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ อันนี้เราต้องอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งตอนนี้คุณ นันเนี่ยเป็นตำแหน่ง Silver แล้ว ดังนั้นคุณอยู่ตำแหน่งนี้ก้าวที่สองก็คือขึ้นตำแหน่งนี้ นะไม่ต้องไปมัวไต่ขั้นอยู่เสียเวลานะฮะ อ้าว พอเรามีตำแหน่งปุ๊บห้าตำแหน่งนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมีก็เรียกว่าสิทธิทางการตลาดก็คือมีรายได้ห้าทางนะฮะ ปุ๊บรายได้ห้าทางมีอะไรบ้างหนึ่ง เอ่อขายปลีกนะจริงๆแล้วขายปลีกก็เริ่มให้ตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะอันนี้เอามาเขียนรวมกันจะได้ไม่ซ้ำซ้อน ขายปลีกตั้งแต่สิบห้าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสอง ค่าแนะนำ ค่าแนะนำเนี่ยจ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม สาม นะ ค่าแนะนำนี่จ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะ แล้วก็สามค่า เอ่อ balance นะฮะ balance ทีม เขียนให้เต็มโบนัสนะ balance ทีมโบนัสเนี่ยบริษัทจ่ายอยู่ที่สิบห้า ถึงสี่สิบ เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สี่ อ่า matching bonus matching bonus เนี่ยภาษาอังกฤษมันให้เรียก matching นะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ เอ่อ ค่าบริหารทีมอ่ะ ค่าบริหารทีมก็แล้วกันเขียนว่าบริหารไว้ตรงนี้ค่าบริหารทีมนี้จ่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากฝั่งแข็ง แล้วก็ข้อที่ห้า นะ เวลาไม่เข้าใจก็ไปฟังซ้ำใน YouTube มีลงไว้เพียบเลย นะหลายหลายคนบรรยายแบบหลากหลายรูปแบบไม่อย่างงงนะแต่ละคนเขาพูดไม่เหมือนกันอย่างงงมันสไตล์ใครสไตล์มันแต่กรอบมันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็โบนัสข้อสุดท้ายนะฮะก็คือ Unilevel ที่ไหนก็มีนะของ Unilevel อันนี้จ่ายที่สิบห้าชั้น โลอัพ อ่าโลอัพเลยนี่ อันนี้ยอดเยี่ยมมากโลอัพ เห็นไหมเนี่ยนี่โบนัสเรามีแล้วก็ถ้าโบนัสนอกกรอบก็โบนัสอ่าที่เกิดจากสต็อกคิส สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นโบนัสสต็อกคิส สต็อกคิสขนาดเล็กสต็อกคิสขนาดกลางแล้วก็เป็นคลังสินค้า นะ เดี๋ยวที่พรชนะเปิดคลังที่นครนายกเพราะตอนนี้คุณสมบัติได้แล้ว เป็น Ruby Star แล้ว
อยู่ฉะเชิงเทราด้วยกันนี่แหละ
แต่ว่าเขายังไม่ให้เปิดหรอกตอนนี้เราก็ฉะเชิงเทราใช่ไหมเออ ขอยื่นไว้ก่อนถ้าเราต้องการเพราะว่าตลาดขยายเร็วมากตรงนั้นมันเริ่มมีผู้จำหน่ายมากแล้ว อ่าแล้วก็อีกโบนัสตัวหนึ่งก็คือ on sale ที่ได้สำหรับผู้จำหน่ายระดับ นี่พี่พรธนะ คุณอานัทน้องเตยนี่รายได้เดือนเป็นแสนเนี่ย คนเนี้ย เป็นแสนแล้วนะ ใช่ไหมครับ <laughs> เออเนี่ย นี่ยังไม่ได้ออกงานประจำเลยได้เป็นแสนแล้วน้องเตยนะเพราะเขาเป็นสต็อกคิดด้วย อืม อ่ะทีนี้เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยแผนอ่ะเรื่องแผนมีเท่านี้แหละนะมีมีแค่นี้แหละไม่ได้ซับซ้อนหรอกแล้วก็ทีนี้เนี่ยเวลาผมจะยกตัวอย่างว่าเขาจ่ายยังไงทุกวันศุกร์เขาจ่ายยังไงนะครับอ่ะอันนี้คุณสุนันท์อยู่ตรงนี้นะ อ่ะอยู่ตรงนี้วันนี้ตัดสินใจแล้วเป็นซินแล้ว วันนี้เป็นซินแล้วเนี่ยทำยังไงจะให้ตัวเองเป็นบลูให้เร็วที่สุด อ่าบลูก็คือ บี จี ให้เร็วที่สุดมันใช้แค่แค่ไม่กี่นั่นเองเดี๋ยวค่อยค่อยบอกทีหลัง อันนี้ดูดูตัวอย่างแผนก่อน อ่ะ สัปดาห์ที่หนึ่ง คือ เอ่อคุณนันทำงานตามแผนนี่เลยถ้าไปตาม step เนี่ยโกทุกคนนะ สัปดาห์ที่หนึ่งซ้ายหนึ่งลัง ขวาหนึ่งลัง รับเลยหนึ่งพันสาม อันนี้โบนัสออกวันศุกร์ปิดศุกร์นี้ศุกร์หน้าเงินออก แต่นั้นบัญชีธนาคารอย่าลืม เงินที่ไม่ออกก็บัญชีมันไม่มีให้ให้บริษัทโอนเท่านั้นที่ไม่ออกมีแค่นั้น นะแล้วก็ จากนั้น สัปดาห์ต่อมาอ่าสัปดาห์ที่สองแล้วกัน คุณนัน ก็ไปช่วยทีมงาน คนนี้ให้เขาทำให้ได้เหมือนเรา ช่วยคนนี้ให้เขาทำให้ได้เหมือนเราสัปดาห์ที่สอง คนละหนึ่งพัน พี วี เหมือนกัน อ่า อ่าสี่กล่องผมก็สังหรณ์มาตรงนี้แต่ถ้าพูดเป็นลังผมจะนึกภาพเป็นลังใหญ่ๆนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เอานะ สัปดาห์แรกเนี่ยคุณนันมีสองลังคุณนันได้พันสาม สัปดาห์ที่สองคุณนันไปช่วย A สองลังช่วย B ให้มีสองลัง A กับ B ได้คนเท่าไหร่ พันสองไปพันสามพันสามเหมือนกันเราได้เท่าไหร่ เขาเอ ได้พันสาม B ได้พันสามอ่ะสมมติว่าเป็น A กันแล้วกันอันนี้ก็ B กันแล้วกันนะ A ได้พันสาม B ได้พันสามเราได้เท่าไหร่เราได้พันสี่ในสัปดาห์ที่สองอันนี้ไปโอนวันไหน โอนวันศุกร์ต่อไป นะ สัปดาห์ที่สาม คุณนันว่าคุณนันอีกนะก็มาช่วยทีมงาน ช่วยทีมงานช่วยกันช่วยกันช่วยกันเป็นทีมมาช่วยทีมงานคนนี้ให้มีซ้ายหนึ่งขวา หนึ่งเหมือนกัน คนละหนึ่งพัน พี วี นะ ยึดเลยหลักเริ่มต้นเอาตรงนี้ก่อนเริ่มต้นนี่พยายาม เอ่อโอเคละเราอาจจะชำนาญกับการขายทีละลังสองลังนะ พยายามช่วยเขามีสองลังให้ได้ อ่า ถ้าเป็นเช่นนี้ เห็นไหม ตอนแรกเรามีสองคนเราได้พันสาม เพื่อนเราทีมงานเราแถวที่สองเนี่ยมีคนละสองลังก็ได้คนละพันสาม อ่าเนี่ย คนนี้มีสองลังซ้ายขวา คนนี้มีสองลังซ้ายขวามีสองลังซ้ายขวาก็ได้คนละพันสาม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  แล้ว คุณนันได้เท่าไหร่ ตรงนี้คุณนันได้สองพันสี่ สงสัยไหมว่ามาจากไหนสองพันสี่ อ่า มาจาก ตรงนี้
ตำแหน่งซิลเวอร์
มาจากตรงนี้มาจากสองจุดนี้เท่านั้นก่อน เบื้องต้นเนี่ยรายได้เราจะมาจากสองข้อนี้เป็นหลัก เนี่ยผมคิดรวมให้แล้วมันจะออกตามนี้แหละถ้าถ้าโครงสร้างงานเราแบบนี้ อ่ะต่อมาสัปดาห์ที่สี่อ่ะอันนี้เขียนให้ดูว่าสัปดาห์ที่สี่มันจะเป็นยังไงนะ อ่า สัปดาห์ที่สี่ เราก็ช่วยทีมงานเนี่ยให้มีคนละ ซ้ายขวาเหมือนกันอ่ะตรงนี้มีสี่คนคนละสองมีคนละสองก็เป็นแปดใช่ไหม คนละลังก็เป็นแปดลังแปดลังคูณหนึ่งพัน อ่านะเอาแปดลัง คูณ หนึ่งพัน พี วี เท่ากับ แปดพัน พี วี ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน แปดพัน พี วี มันยังเป็น balance อยู่ก็ตัดหมดตัดหมด ถ้าเป็นอย่างนี้ ทั้งแปดคนในแถวที่สามในสัปดาห์ที่สามจะได้คนละ หนึ่งพันสามร้อย บาท โอนวันศุกร์พร้อมเรา คนที่อยู่ในสัปดาห์ที่สองตอนแรกจะได้คนละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท นะ คนที่ติดตัวเรามาตอนแรกๆเลยจะได้คนละ สองพันสี่ร้อย เราได้เท่าไหร่ เราได้ สี่พันแปดร้อย บาทโอนวันศุกร์ อ่าอ่ะทีนี้ มารวมดูเพราะว่าเดือนหนึ่งมันสี่สัปดาห์ใช่ไหม เดือนหนึ่งมันสี่สัปดาห์เราทำงานครบสี่สัปดาห์ได้เงินเท่าไหร่พันสามบวกพันสี่บวกสองพันสี่บวกสี่พันแปดเราได้ไป เก้าพันเก้าร้อย บาท เอ่อสำหรับคนที่เขามีรายได้อยู่แล้วยังไม่ได้ลาออกงานประจำเหมือนน้องเตยเนี่ยเขา ทำพาร์ทไทม์ นะฮะ สัปดาห์แรกเดือนแรกเขาได้มา เก้าพันเก้าร้อย ในขณะที่เงินเดือนสี่ห้าหมื่นยังอยู่นี่มันโอเคนะ คุณนันว่าไหมอ่า คือรายได้เดิมไม่หลุดอ่ะยังอยู่แล้วก็มีเสริมเข้ามาในกระเป๋าที่สอง นะอันนี้ถือว่า เป็นมาตรฐานชีวิตมันสูงขึ้นทีนี้ สมมติว่าแต่ละคนต่างก็ทำงานร่วมกัน ช่วยเหลือกันรับโบนัสโน่นนี่นั่นส่งข่าวสารเข้าประชุม ฝึกอบรมตาม step ของบริษัทที่เรามีเป็น step ของเราอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ผ่านไป ประมาณหนึ่งปี เอาสักหกเดือนดีไหมหนึ่งปีมันนานไปเพราะคุณนันชอบไวๆใช่ไหมชอบไวต้องทำงานตาม step นะ มันจะเร็วมากเอาไปละสักหกเดือนถึงหนึ่งปีก็แล้วกัน ถ้ามันเร็วไปเดี๋ยวรุ่นพี่เขาคอมเมนต์เอา เดี๋ยวมันเร็วมากไปเดี๋ยวสะดุดขาตัวเอง
คงไม่เร็วขนาดนั้น
เอาหก หกเดือนถึงหนึ่งปีผ่านไป นะ หกเดือนถึงหนึ่งปีผ่านไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคุณนันฝั่งซ้ายมียอด หนึ่งแสน พี วี ฝั่งขวา มาสามแสน พี วี อ่า ฝั่งไหนอ่อนฝั่งไหนแข็ง
ฝั่งนี้เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสน
อันนี้อ่อนอันนี้แข็ง
เออเนี่ยอ่อนแข็งละ ทีนี้ระบบ balance ทีมโบนัสเนี่ยเขา balance ก่อนถึงจะจ่าย
อืม
ทีเนี้ยถามคุณนันหน่อย ถ้าเราทำงานไม่หยุด อ่าไม่ใช่ว่าเราต้องลุยแบบตะลุยแบบสุดๆไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราทำงานไม่หยุดสมมติว่าเราทำสัปดาห์ละหนึ่งวันก็คือสัปดาห์ละหนึ่งวันเราต้องทำเพื่ออะไรไม่หยุดเลยอย่างเงี้ย เพื่อให้คนเพื่อให้ทีมงานได้เห็นความชัดเจนของเรานะ ถ้าเราทำงานไม่หยุด ทีมงานก็เห็นแล้วมันก็ต้องมีคนเอาตามเราบ้าง ผ่านไปประมาณสักหกเดือนถึงหนึ่งปี หรือ ห้าปีแล้วแต่คนนะไม่เหมือนกัน ผ่านไปผ่านไปเนี่ยโอกาสที่ฝั่งนี้ทั้งหมดจะมีหนึ่งแสน พี วี เป็นไปได้ไหม
ได้
แล้วฝั่งนี้มีสามแสนเป็นไปได้ไหม
ได้
อ่า เมื่อเป็นไปได้ มันก็เข้า concept การจ่ายโบนัสข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้า เพราะว่าตำแหน่งระดับนี้มันขึ้น Blue Diamond ไปแล้วมันทะลุไปแล้ว สี่กับห้าจะไม่เอามาคิดให้ดูในวันนี้ เพราะจะคิดในวันนี้จะต้องใช้กระดานอีกยี่สิบ ยี่สิบกระดาน บวกคูณไปเรื่อยไม่ได้ จะคิดให้ดูเฉพาะข้อที่สองข้อที่สามนะคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย balance กันก่อน แสน balance แสนมันจะเหลืออยู่ สองแสน สองแสนนี้จะเก็บไว้ เก็บไว้ในคิดในสัปดาห์ต่อไปก็เอาแสนนี้มาคูณด้วย สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ครับแสนคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอ่า เป็นเงินเท่าไหร่น้องเตย
อะไรนะคะ
แสนคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ อ่าคิดให้ก็ได้อ่ะ สี่หมื่นบาท
ใช่ค่ะ
นะ สี่หมื่นบาทสัปดาห์หนึ่งมีกี่เดือนหนึ่งมีกี่สัปดาห์ สี่สัปดาห์ สี่หมื่นคูณด้วยสี่เป็นเงินเท่าไหร่ครับสี่สี่
รอ
สี่สี่
แสนหก
สิบหกเป็นแสนหกหมื่นบาทต่อเดือน ปีหนึ่งมีกี่เดือน
สิบสอง
คูณด้วยสิบสอง แสนหกคูณด้วยสิบสองเป็นเงินเท่าไหร่ครับติ๊กตอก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  หนึ่งแสนเก้าหมื่นเออหนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่น บาท ถามคุณนันก่อน ถ้าคุณนันทำธุรกิจนี้ แบบมีความชัดเจนกับมัน สัปดาห์ละสองวันหรือสัปดาห์ละสามวันหรือสัปดาห์ละสี่วันก็แล้วแต่ หรือเต็มที่กับมัน เหมือนพวกเราทำเนี่ย ผ่านไป หกเดือนมีรายได้สัปดาห์ละสี่หมื่นพอใจไหม
พอใจ
ผ่านอ่ะหกเดือนมันไม่ได้ผ่านไปหนึ่งปีมีรายได้หกมีรายได้สี่หมื่นบาทต่อสัปดาห์พอใจไหม
พอใจ
อ่ะแล้วหนึ่งปีทำไม่ได้แล้วผ่านไปถึงสองปี มีรายได้สัปดาห์ละสี่หมื่นพอใจไหม ก็ยังพอใจอยู่เห็นไหม เนี่ย ตอนเนี้ย ในเกณฑ์ในเกณฑ์รายได้ของผู้นำปกติของเราก็จะอยู่ที่หลักแสนนี่แหละ ในช่วงเวลาที่ทำงานหกเดือนถึงสองปีซึ่งแล้วแต่ศักยภาพของคนบางคนอาจจะจับเงินแสนภายในหกเดือนบางคนอาจจะภายในหนึ่งปีบางคนอาจจะภายในสองปีบางคนอาจจะใช้เวลาถึงห้าปีแต่มันก็ได้แล้วตอนนี้ มันก็มีผู้นำที่สามารถสร้างยอดขายซ้ายห้าแสนพีวี ขวาห้าแสนพีวีแล้วตอนนี้มีแล้ว ในปีที่แปด ก็แปลว่ามันมีคนทำเงินเดือนละหนึ่งล้านบาทแล้วตอนนี้ นะสัปดาห์ละสองแสนบาทตอนนี้มีแล้วนะในปีที่แปดเนี่ยมีคนที่ทำแบบนี้ได้แล้ว เดี๋ยว มันจะมีงาน Grand Opening ในเดือนมีนาคมวันที่หกมีนาคม นะมาเจอพวกเขากัน คนที่มีรายได้อย่างเนี้ยอยากเจอไหม อยากเจอก็มากับ พี่บอลตรงนั้น ขนคนมาเต็มรถเลยนะ แล้วกลับไปมันจะระเบิดเลยนะ ทีนี้เนี่ย เราพูดถึงกันตรงนี้ก่อน ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเราพูดถึงตรงนี้เอาเอาตัวเลขนี้ก่อนวันนี้ เดือนละสัปดาห์ละสี่หมื่นบาทเดือนละแสนหก ในขณะที่คุณนันมีรายได้ทางอื่นอยู่ แล้วกระเป๋าที่สองมันก็โตขึ้นมา ปีละล้าน เก้าแสนสองหมื่นบาท ถ้าสมมุติสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริง จะทำอะไรกับมันดีเงินก้อนนี้ คิดไม่ออกเลยใช่ไหมโหมันชีวิตมันเปลี่ยนไปได้ไหม
มันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงเวลา
ชีวิตเปลี่ยนไหม
มันก็เหมือนเหมือนเดิมแหละมันหนูไม่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ยังไงก็ยังเป็นมรทายกวัดอยู่ดี
เป็นพระทายกเหรอ สาธุอนุโมทนาด้วย เราก็ คือผมเชื่ออย่างหนึ่ง ถ้ารายได้เราเพิ่มขึ้นชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนไปยังไงมั่งอาจจะได้ทำบุญมากขึ้น คุณอาจจะได้สร้างโบสถ์ด้วยตัวเองลำพังเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ เพราะคุณชอบทำบุญใช่ไหม หรือ พูดง่ายๆบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยยี่หละกับเงินจำนวนนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่า โอกาสที่เขาได้ช่วยผลักดันให้คนเหล่านี้ มีรายได้ ธุรกิจอื่นมันทำไม่ได้นะผม จริงไหม อ่าแต่ธุรกิจนี้เนี่ย เรามีโอกาสที่จะผลักดันญาติเพื่อนคนรู้จักของเราเนี่ย ให้มีโอกาสสร้างรายได้แบบนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็น ทั้งบุญเป็นทั้ง การ แสดงศักยภาพของเรา จะว่าได้บุญก็ได้จะว่าเป็นการสังคมสงเคราะห์ก็นี่คือสุดยอดของการสังคมสงเคราะห์ ถูกไหม นี่ถ้าคุณนันรู้จักคนเยอะ เป็นมรรคทายกใช่ไหม
เยอะ
แล้วแสดงว่ามีญาติโยมขึ้นหาเยอะสุดแล้วเนี่ย
ก็ เยอะเนาะหลายทางละ
นะ อ่า
แต่ว่ามันต้องค่อยเป็น
ก็ถ้าเราอย่างเงี้ยมันก็คือ เราสามารถเชื่อมต่อกับคนอื่นๆได้มากมายในในวิถีของเรา ถ้าเราสามารถช่วยเหลือผลักดันหรือเป็นแสงเทียนส่องให้พวกเขาเห็นโอกาส โอกาสที่จะทำรายได้แบบนี้ได้ มันก็ มันก็เป็นทั้งมันเป็นสุดยอดมรรคทายกนะ ใช่ไหมไม่ใช่มรรคทายกธรรมดาแล้วนะ ใช่ป่ะ ไม่ใช่แค่บอกบุญนะนอกจากบอกบุญแล้วในชีวิตปัจจุบันเนี่ย อ่าเขาเรียกว่าทิฏทิฏฐสัมปราย ทิฏฐทำให้เกิดประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบันก็เห็นชัดสามารถทำให้เขาได้ แล้วในฐานะที่เป็นมรรคทายก ก็ชี้ทางสัมปรายประโยชน์อะไร ประโยชน์ในโลกหน้าให้เขาเห็นอีกใช่ไหม สัมปรายิกัตถประโยชน์ภาษาบาลี ก็คือประโยชน์ในโลกหน้าให้เขาได้ คุณได้ทำประโยชน์สองทาง เป็นทั้งนักสังคมสงเคราะห์ ปัจจุบันแล้วก็เป็น นักจิตวิญญาณสงเคราะห์ด้วย ดีไหม
ดี
อ่า อ่ะ ทีนี้ตอนนี้ ตำแหน่งของคุณนันอยู่ที่ Silver เพื่อเราจะขึ้น Blue Diamond ทำอย่างไร อย่างนี้เลยนะฮะ สัปดาห์ที่หนึ่ง ตอนนี้คุณนันไม่ต้องไปอะไรแล้วเพราะตอนนี้ตรงนี้เราเรามีแล้วตอนนี้เราเป็น Silver แล้วนะฮะ เราเป็นซินแล้ว คุณก็สัปดาห์ที่หนึ่ง ทำให้ได้หนึ่งลัง นะ แล้วบังคับให้เงินมันออก หนึ่งพันสามร้อย บาทให้ downline เห็นเป็นแบบอย่างที่ดี สัปดาห์ที่สองมาอีกสองลัง ทำให้ได้ตามนี้แล้วก็โบนัสออก หนึ่งพันสามร้อย ลองดูดิว่าระบบมันเป็นอย่างนี้จริงไหมทดสอบมัน สัปดาห์ที่สาม อีกสองลัง ได้พันสาม สัปดาห์ที่สี่อีกสองลัง นะ ได้พันสามร้อยบาท คุณก็ขึ้น Blue Diamond คุณใช้เงินเท่าไหร่ คุณลงทุนวันแรกก็คือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท หรือ เออ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งลัง หรือ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ที่มีของแถมด้วย นะ เนี่ย คุณทั้งสี่คนเนี้ยซ้าย สี่คนฝั่งขวาแปดคนเนี่ย เป็นลูกตรงของเราอันที่หนึ่งคือลูกตรง อันที่สองช่วยให้เขาเป็นซิน สัปดาห์ละสองคนสองคนสองคน คุณก็ขึ้น Blue Diamond เมื่อคุณขึ้น Blue Diamond ผลประโยชน์ทั้งหมด เมื่อคุณตำแหน่งสูงสุดแล้วผลประโยชน์ทั้งห้าข้อนี้ ก็ปล่อยผ่านถึงจุดสูงสุดหมดทุกจุด อ่าข้อที่สองข้อนี้คุณก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม อยู่ที่การวาง อ่า ส่วนการวางไปถามใครก็ถามน้องเตยนี่แหละถามมานะถามน้องเตยเพราะเขาเซียนอยู่แล้วพวกนี้ อ่าเซียนวางอ่ะ
คือให้น้องเขาวางให้เลยใช่ไหม
อ่าก็ให้เขาสอนเราให้เราไปวางเองด้วย
อืมเก่ง
อ่าเพราะเบื้องต้นเขาให้เขาสอนให้เขาระวางก่อนให้เขาวางให้ก่อนเดี๋ยวเราก็เรียนรู้วิธีการวางเพื่อเราจะได้ไปสอน downline นะ
อย่างจริงอะเราต้องเป็นนะใช่
อ่าเสร็จแล้วโบนัสในข้อที่สาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เป็น infinity ตัวนี้เป็น infinity bonus นะ ถูกไหมน้องเตย infinity bonus คือโบนัสไร้ขีดจำกัด มันปล่อยไปจนถึง สองแสน บาทต่อสัปดาห์ ข้อนี้ ข้อที่สามเนี่ยก็เปิดให้คุณสูงสุดอีกเหมือนกัน เป็นไง รวยไหมแบบนี้ รวย ตอนนี้ ยังเป็นมรรคทายกอยู่ทำไปนั่นคืออาชีพที่ดี
ไปเรื่อย
เพราะว่าคุณจะได้เจอคนมากมายแล้วก็ เมื่อมีโอกาส ก็เอากาแฟไปชงให้บรรดาพ่อออกแม่ออกทั้งหลายเนี่ยได้
ๆแพงนะ ชงฟรี
ไม่ ก็แจกก่อนสิ แต่ถ้าเราถ้าถ้าเรามาเราจะไปขายเลยก็ไม่มีปัญหานะไม่มีใครว่านะ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะไปแจกกันใช่ไหมนะเอาไปชงชิมให้ชิมก่อน อ่า
อันนี้ขายเลยแล้วก็มาแกะชิมเลย
ได้ก็ได้เหมือนกัน นะ คุณทำแบบนี้ เรื่อยๆบ่อยๆเสร็จแล้วเราก็ดูว่าใครมีแวว อ่า พอคนนี้มีแววเราก็คัดเลือกนิดนึง อายุสามสิบถึงห้าสิบพวกเกรด เอ เบอร์หนึ่งคัดมาบริษัทคุย อายุมากๆแล้วก็ตั้งไว้ที่บ้านไม่ต้องเอามาด้วยบางทีมันก็เหนื่อยเราขนทั้งแบกหามขึ้นมานะอันนี้ไม่ได้รังเกียจแต่ว่าเหนื่อยแล้ว คัดสามสิบห้าสิบไว้ชุดหนึ่งเกรดหนึ่งที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้พวกนี้เวลาตัดสินใจทำงานมันทุ่มสุดตัวคนพวกนี้ นะก็คัดแยกออกมาทำเก็บนั่นหมดไว้แล้วก็พยายามชวนคนเข้าออฟฟิศให้มากที่สุด แต่ตอนนี้ ถ้าเรามาที่นี่ระยะหนึ่งแล้วเมื่อเราแกร่งแล้วเราก็ควรจะเอาห้องประชุมไปตั้งที่ ฉะเชิงเทราให้ได้ เนี่ยอ่ะนัดที่บ้านพี่กรชนะก่อน สัก ห้าหกคนหรือสิบยี่สิบคนก็แล้วแต่เอากาแฟมาเลี้ยงกันแล้วก็ขนมปังมา แค่นั้นพออย่าเลี้ยงอาหารนะ ห้ามเลี้ยงอาหาร เลี้ยงขนมปังแล้วก็กาแฟ
เพราะอะไรอ่ะ
คนอื่นมันจะทำลอกเลียนแบบไม่ได้ downline ที่เขาไม่เห็น เพราะว่าเขาไม่ได้ทำได้เหมือนเรานะอย่างที่พรชนะอาจจะเลี้ยงได้เลี้ยงข้าวแบบสุดๆไปเลยแต่ downline ไม่เห็นตกใจไหม downline นะมากินได้แต่จะให้เขาไปทำอย่างนี้เขาทำไม่ได้นะบางคนเพราะเขาต้องลงทุนใช่ไหม
ไม่ได้ ลงทุนเยอะ
แต่ถ้าแค่กาแฟ คนละแก้ว ขนมปังคนละชิ้นสองชิ้นไหวไหมทุกคนก็พอทำกันได้ในการสร้างเริ่มธุรกิจฉะนั้น ถ้าพี่วาชนะจัดจัด home meeting ที่บ้าน ให้ทำแบบนี้ เลี้ยงกาแฟ คนละซองหรือชงชิม คนละแก้ว กี่แก้วก็ได้แล้วแต่เขาอยากจะกินแล้วก็ขนมปังคนละชิ้นเนี่ยพอแล้ว ทำไม่ใช่ว่า ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองเราเฮ้ยทำไม upline ขี้เหนียวขี้ติดแต่กินแล้วค่อยกินกันทีหลัง กินเฉพาะกลุ่มพวกเราทีหลังแต่สำหรับผู้มาประชุมให้เขาเห็นภาพแรกของเราคือทำแบบนี้ ให้มันรู้ว่ามันประหยัดมันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้ใหญ่โตทำแบบนี้ก็เริ่มต้นธุรกิจได้แล้วให้เขาเห็นอย่างนั้น
แล้วพี่จะได้ไปเที่ยวสำนัก
นะ
สำนักหนู
ไปที่ผมไปอยู่แล้วเป็นสำนักคุณเลยเหรอคุณเป็นเจ้าอาวาสเหรอ
อาจารย์ไงก็หนูก็หนูกับอาจารย์ก็คือพร้อมกันเลย
เอาไปไปไป
เทียนมาหนูก็ไปเป็นมรทายกคนแรกแล้ว
ทีแรกจะ ทีแรกจะเชิญอาจารย์
เอาจัดที่วัดใช่ไหม
วัดอ่านี่แหละเขาเป็น
เอาอย่างนี้ จัดที่วัดเนี่ยวัดเขาก็จะมีศาลาของเขาอยู่แล้ว
ใช่
หลังจากพระฉันภัตตาหารเสร็จให้ยะถาสัพพีเสร็จใช่ไหม แต่ว่าเราต้องบอกท่านล่วงหน้านะว่า พี่ป้าน้าอาทั้งหลายเดี๋ยวทางบริษัท Perfect Life วันนี้จะเอากาแฟมาชงชิมมาแจกให้ทุกท่านดื่มหลังจากพระเทศเสร็จยะถาสัพพีเสร็จเนี่ยอยากจะขอเวลาต่อจากนั้นสักชั่วโมงครึ่ง เอาเฉพาะคนที่เขาอยากจะอยู่จริงๆแค่นั้น ไม่จำเป็นต้องเอาปริมาณมากแต่ถ้าใครอยากจะดื่มกาแฟเนี่ย รอเลยเราจะแจกกาแฟชงชิม เสร็จแล้ว ในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยเราก็จะมีเวลาหนึ่ง เราจะได้คุยเรื่องธุรกิจคุยเรื่องกาแฟแล้วก็มีการแชร์ประสบการณ์ หรือถ้าหากไปไกลได้กว่านั้นเราก็อาจจะมีเขียนโครงการแบบนี้ให้เขาดูด้วย มันก็จะทำให้การที่เราได้พบปะพูดคุยกันจะเป็นบุญกุศลมากขึ้นกว่าเดิมเป็นทิฏฐสัมปรายิกัตถประโยชน์เป็นทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ไม่สัมปรายิกัตถประโยชน์เป็นทิฏฐ ธรรมิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบัน ชัดเจนไหมเนี่ยชัดนะ เอาแบบนี้นะพี่พรชนะนะ
คือว่าหนูเนี่ยเริ่มตั้งแต่เป็นกระต๊อกจากกันเลยเนาะเออต๊อกจากเก่าๆตอนนี้ดู
อืม
แบบเจริญเยอะ
เห็นไหมคุณเริ่มตั้งแต่ม่อนมาสร้างมาตั้งแต่แรกใช่ไหมเนี่ยวันอันเนี้ยเดือนเนี้ยคุณเอาตัวนี้ให้จบก่อนเอาตัวนี้ให้ขึ้นโบเรมอนแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ได้แหละเชิญคนมาที่งานนะพี่จัดประชุมครั้งเดียวก็ได้ขึ้นแล้ว ถ้าคุณมีตังค์คุณจะซื้อเองก็ได้อันนี้ผมไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เรื่องซื้อเองเนี่ยแต่ว่าผมอยากให้คุณทำแบบนี้มากกว่า ฐานมันจะได้แข็งแกร่ง แล้วก็ คุณจัดประชุมที่ศาลาวัดเนี่ยถ้าเข้าท่าคือทำแค่ครั้งเดียวคุณก็สามารถเก็บยอดพวกนี้ได้แล้วแปดลัง จากครั้งเดียวเท่านั้นแหละจบ นะโอเคมีคำถามไหมครับ
มันหนูก็ค่อยๆทำ
เออและที่ที่สำนักสงฆ์เนี่ย
อืม
มันเป็นสำนักสงฆ์เหรอหรือเป็นวัด
เป็นเป็นสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมรวยสำราญ
อ๋อ หลวงพ่อชื่ออะไรฮะ
ชื่อจารย์เอกชื่อจริงๆชื่อกิตติพงศ์
สายไหน ท่านปฏิบัติแนวไหนภาวนา
ก็
พุทโธหรือว่ายุบหนอพองหนอ
พุทโธแหละ
อืม พุทโธก็ต้องสายหลวงปู่มั่นมาเป็นเริ่มต้น ใช่ไหม
ส่วนมากก็พุทโธ
พุทโธสายผู้มั่น
ภาวนาพุทโธ
สายสายนั้น
แฟนผมเนี่ยเขาเก่งเรื่องพุทโธมากเลย เนี่ย
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ต้องทุกวันนี้ตัวหนูก็ต้องสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเวลามานานมาก
นั่งนั่งเป็นหินเลยนะเข้าฌานได้ อ่ามีหน้าที่ได้มาอยู่สายเดียวกันได้มาอยู่บริษัทนี้เพราะบริษัทนี้ตั้งแต่ท่านประธานลงมาเป็นนักบุญ คุณได้เดี๋ยวคุณทำผลงานเด่นมีโอกาสเชิญท่านไปทอดกฐินผ้าป่าที่นั่นได้ คนทำบุญเก่งไม่เป็นไร แต่ว่าต้องโชว์ให้เห็น ภาพของเราเป็นมรรคทายกหญิงยอดด้วยนะ ต้องโชว์พาวออกมาให้เห็นเลยนะ คุณน่ะโชว์แป๊บเดียวผมดูแล้วแววเยอะ นะอายุเท่าไหร่แล้วฮะอ๋อสี่สิบเก้า ไม่น่าถามเลย บอกไปตั้งนานนะ มีคำถามไหมไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ ไม่มีแล้วนะเอาละต่อไปก็เอาประมาณเดือนนี้นะอย่าไปนัดยาว สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเริ่มเลย
ก็สัปดาห์นี้สอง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 ลังไม่ให้ห้าไม่ให้สิบเหรอสองลัง
ฮะ
สองลัง
อันนี้ไปปรึกษากับ ไปปรึกษากับน้องเตยกับ
สองลังแถมสิบกล่อง
อ่าไปปรึกษากับน้องเตย